สวัสดีครับกลับมาพบกับผม PWF Channel เช่นเดิมวันนี้อยู่ในเกม Lord Nine Infinity Class นะครับผมวันนี้เราจะมา guide นะครับผมสายหน้าไม้กันนะครับผมบอกเลยว่าวันนี้จะข้อมูลเจาะลึกเจาะเต็มแน่นอนสำหรับใครๆที่อยากเล่นหน้าไม้หรืออยากจะเป็นหน้าไม้เหมือนผมก็สามารถเล่นตามนี้ได้เลยเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการอัพ stat และก็แนวทางในการเล่นเบื้องต้นให้หมดเลยนะครับก่อนจะไปชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผม PWF Channel ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยกับสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีของเรานะครับผม และพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจที่จะเติมเกมออนไลน์นะครับผมแนะนำเลยร้าน TGS เติมเกมช็อปนะครับผม ซึ่งส่วนตัวผมใช้งานอยู่ร้านนี้อยู่แล้วนะครับ รับเติมเกม 24 ชั่วโมงนะครับผม ซึ่งพี่ๆสามารถเข้าเว็บไซต์นะครับ Line แอดหรือ Facebook ก็ได้ ซึ่งถ้าเข้าผ่านเว็บไซต์นะครับ จะมีเกมให้เลือกเยอะมากมายว่าจะเป็น PUBG Mobile Identity V นะครับ Mobile Legends Bang Bang หรือจะเป็น RV RMC ก็ได้ทั้งนั้นนะครับ สามารถเติมเกมถูกไวปลอดภัย 24 ชั่วโมงได้ที่ร้าน TGS เติมเกมช็อปนะครับผม อย่าลืมบอกด้วยนะว่ามาจาก PWF Channel ของเรานะครับ พี่ๆอาจจะได้ส่วนลดพิเศษหรือโปรโมชั่นพิเศษจากทางร้านได้นะครับ ฝากไว้ด้วยกับร้าน TGS เติมเกมช็อปนะครับผม อย่างที่พี่ทราบครับเกม Lord Nine นะครับผมได้เปิดให้บริการแล้วเนาะซึ่งมันมีอาชีพหลากหลายมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพมือเปล่านะครับผมหรือว่าดาบโล่นะครับ และก็กระบองศึกนะครับ โล่รบดาบยักษ์ก็มีนะ ไม้เท้าก็มี มีดสั้นก็มีครับ ธนูก็มีหน้าไม้ก็มีแต่วันนี้topic หลักของเราก็คือการ guide นะครับผมให้กับพี่ๆที่อยากเล่นหน้าไม้ตามผมแล้วกัน เอาเป็นในแบบของผมนะ จริงๆมันก็อาจจะไม่ถูกไม่ผิดนะครับผม เอาแค่ความรู้สึกของผมล้วนๆเลยแล้วกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เอาละครับ หน้าไม้เป็นอาชีพโจมตีระยะไกลนะครับผมอีกอาชีพหนึ่งที่มาจากธนูเนาะซึ่งเกมนี้ระยะไกลมีแค่2อาชีพครับนั่นคือหน้าไม้กับธนู เอาล่ะ เรามากันดูดีกว่าสิ่งแรกเลยครับ หน้าไม้เล่นชุดอะไรครับผม ส่วนตัวนะครับคิดว่าการใส่แบบผมไม่ได้เป็นสิ่งที่ดีนะอ่ะตอนนี้นะครับผมใส่ชุดเป็นหนังสัตว์4ตัวนะครับผมแล้วก็โลหะ1จริงๆผมว่าเซตที่ดีที่สุดคือโลหะ4หนัง1นะสำหรับหน้าไม้ โลหะ4หนัง1ดีกว่านะครับผมอ่ะเรามาดูดีกว่าทำไมพวกอุปกรณ์ป้องกันมันถึงดีขนาดนั้นทำไมผมถึงบอกให้ไปเล่นโลหะมากกว่าที่จะมาเล่นหนัง4นะครับเพราะว่าโลหะมันได้ค่าแม่นยำครับค่า critical ไม่จำเป็นนะครับผมบอกไว้ก่อนสิ่งที่สำคัญที่สุดคือค่าแม่นยำครับเพราะว่าอาชีพหน้าไม้จุดด้อยของเขาคือค่าแม่นยำที่ต่ำมากๆนะครับ เราอาจจะคิดว่า เอ้ย พี่แต่มันมีค่าแม่นยำมาจากอาวุธนะ มันมีแค่นั้นจริงๆครับ ตัวละครไม่มีค่าแม่นยำมาจากส่วนอื่นเลย นอกจากจะมาจากอาวุธเท่านั้น หรือว่ามาจากเครื่องประดับต่างๆ พวกนี้นะครับ ซึ่งมันน่าจะต่ำกว่าชาวบ้านระดับหนึ่งเลยนะ เพราะว่าในส่วนต่างๆมันไม่มีเลย แล้วพอใส่อย่างนี้เสร็จปุ๊บ เรารู้ละว่าเราใส่ชุดอะไรนะครับผม ถัดไปครับ เราจะสามารถอัพ status ได้ยังไงบ้าง ผมแนะนำเป็น 2 ช่วงของ part level แล้วกัน part แรกนะครับคือเลเวล1ถึง45 นะครับ ให้เราอัพ Strength ไปก่อนนะครับผมกับ Dex เนาะ หลังจากช่วงเลเวลผ่าน 45 มาครับ เราเริ่มตีมอนเวล50 ขึ้น ผมแนะนำว่าให้อัพ Dex กับ Luck แทนนะครับ เพราะว่า Dex มีค่ามากครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกครับ ค่าแม่นยำมันต่ำมากๆ ผมก็เลยอัพเป็น Dex ล้วน เพราะว่าทำให้ค่าแม่นยำผมสูง แล้วก็สามารถฟาร์มมอนได้นะครับ หรือว่าถ้าพี่ๆอยากได้อีกแบบหนึ่งก็คือ ลง Luck ครึ่งหนึ่งลง Dex ครึ่งหนึ่งก็สามารถทำได้ ถ้าคิดว่าค่าแม่นยำเรามากพอที่จะยิง monster แล้วนะ status ก็จบเป็นที่เรียบร้อยประมาณนี้แล้วกันนะ เล่น Dex Luck นะครับ ส่วนใหญ่เนาะส่วน Strength เอาไว้ก่อน เอาไว้ทำแค่ช่วงแรกๆ ให้เก็บเวลไวแค่นั้นพอนะครับ เอาล่ะ จบตรงนี้นะครับ เราไปต่อคุณสมบัติกันดีกว่า คุณสมบัตินะครับผม skill ที่ผมแนะนำให้ใช้จะมีแค่ประมาณ 2-3 skill เท่านั้นนะครับ skill แรกครับ ยิงควบคุมครับผม ยิงควบคุมให้เราเล่นไปทางขวานะครับ นี่ตัวนี้เราลากขวาไปเลยอัพให้หมด เนื่องจากว่า 1 2 3 ไม่ต่างกันมาก อ่ะ skill แรกนะครับ ถ้าเป็นของอันที่ 1 ก็คือจะยิงแรงและติดควบคุมศัตรู อันที่2 cooldown ไวเบาแล้วก็ mana ใช้น้อยนะครับ ควบคุมศัตรูเหมือนกัน อันที่ 3 นะครับ ก็จะเป็นกลางๆ ยิงไม่แรงไม่เบามาก แต่ว่าการยิงออกไปจะมีโอกาสที่ติด cri มากยิ่งขึ้น 25%แล้วก็เข้าเป้าอย่างแน่นอนนะ ผมเชียร์อัพขวานะครับ ถัดไปครับ skill ยิงระเบิด อันนี้ทางซ้ายจะไม่ค่อยดีมาก เพราะว่า slow ศัตรูแล้วก็ผลักศัตรูไปด้านหลังเอาไว้ใช้ PVP มากกว่านะครับ ส่วนอันที่2นะครับเป็นยิงกระจายมอบผลควบคุมหมู่ อันนี้ก็พอใช้ได้แต่ไม่แนะนำเหมือนกัน อันที่3เนี่ยดีสุดละแรงมาก แต่ว่าข้อเสียคือไม่แปะผลควบคุมแค่นั้นเองนะครับผม แต่ถ้าศัตรูติดควบคุมอยู่จะทำให้เรายิงแรงยิ่งขึ้นนะครับ ถัดไปครับ กวาดยิงระเบิด อันนี้ไม่ได้แนะนำให้ใครอัพในช่วงแรกเท่าไหร่ เพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันใช้ mana สูงมากนะครับ 192 อาจจะไม่เพียงพอในการใช้งาน เรามาดูดีกว่าว่าอันไหนน่าใช้บ้าง อันแรกนะครับ ยิงแล้วกระจายหมู่นะครับ ผมมีโอกาสติด critical และเข้าเป้าอย่างแน่นอนจริง ๆ มันดีนะ แต่ว่ามันหมู่ครับ เลยไม่แนะนำอันที่2ครับ แปะควบคุมแล้วก็หมู่เหมือนกันนะครับผม อันที่3ครับทำ damage ล้วนๆเลย คือยิงทำ damage อันนี้แหละผมว่าใช้งานง่ายสุดแล้ว ไม่ต้องแปะควบคุมไม่ต้องทำอะไรเงื่อนไขคือยิงให้มันมี damage cooldown ไวด้วย mana ใช้น้อยด้วยแรงสุดด้วยนะครับ ก็ใช้อันนี้น่าจะดีที่สุดแล้วนะครับ ถัดไป skill จับเหยื่อ skill จับเหยื่อผมไม่อัพเลย ผมมองว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างจะไม่ดีมากๆ อันแรกคือแปะควบคุม ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ ลดความเร็วในการโจมตีนะครับ อันที่ 2 จะเป็นแปะควบคุมทำให้ skill ไล่ออกช้านะครับผมแล้วก็เพิ่ม cooldown skill ของศัตรูนะครับ อันนี้ไว้ใช้ PP ล้วนๆเลย ส่วนทางขวาครับ ควบคุมแล้วก็แปะลด damage ทำ damage มากขึ้นให้ใส่ศัตรูอีก 5 วิ บอกเลยว่ามันไม่ดีแต่ถ้า 3 อันนี้อันไหนดีสุดขวาครับดีสุดแล้ว แต่ปัญหาคือการแปะ damage 5% 5 วิ แค่แปะไปพี่ติด cooldown นะ ทุกครั้งที่ไปใช้ skill จะมีการ delay skill อยู่ 2 วินะครับทำให้ไม่สามารถ skill ต่อได้ไอ้ buff ตัวนี้มันไม่ได้รอเราไง ก็คือมันไม่ค่อยดีสำหรับ skill นี้ แต่เอาไปใช้ตีบอสโลกอะไรพวกนี้แปะ debuff ให้เพื่อนใช้ได้ครับถัดไปครับหน้าไม้นะครับผม buff หน้าไม้ดัดแปลงอัพด้านซ้ายนะครับ เพราะว่าด้านซ้ายดีสุดแล้วแหละ ได้ค่าพลังโจมตีแล้วก็ได้ทะลวงป้องกันด้วย แถมมันอยู่ 90 วิ cooldown แค่ 30 วินะครับ ถัดไปเป็นกาชาสุ่มครับผม กดแล้วจะได้ buff สุ่มจากตรงนี้ 3 buff นะครับ จะได้แค่ buff เดียวนะ อยู่ 45 วินะครับผม แล้วก็ cooldown 80 วินะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นการสุ่ม ไม่รู้เราจะได้อะไรในการสุ่มครั้งนั้นนะ ถ้ามันได้ทุก buff ผมว่ามันโอเคอยู่ แต่ปัญหามันสุ่มเนี่ยแหละ ถัดไปทางด้านขวาครับ เป็นของสายคีครับ เมื่อกดแล้วเราจะยิงไม่มิด 6 วิ แล้วก็ยิงติด critical แน่นอน 3 วินาทีครับ กดไปพี่ไม่ทันได้กด skill หรอกครับ ติด cooldown ครับ ก็เลยไม่แนะนำเท่าไหร่เนาะสำหรับ skill นี้แนะนำไปอัพซ้ายไปเลย ถัดไป skill เวล55 ครับผม skill 55 ผมแนะนำอัพแค่ถึงตรงนี้พอครับ นี่อัพแค่ถึง critical ไม่จำเป็นต้องอัพเต็มก็ได้ครับ เพราะว่ามันเป็น buff โจมตีธรรมดาซึ่งหน้าไม้ช่วงแรกๆมันจะยิงช้ามากๆเนาะพอยิงช้าผมก็ไม่แนะนำให้ใครอัพหรอกมันเปลือง เราไม่ค่อยได้กดใช้สักเท่าไหร่ครับ เราใช้ skill ค่อนข้างแรงกว่านะครับสำหรับเจ้าตัวหน้าไม้ ตั้งเป้ายิงอันนี้แล้วแต่สถานการณ์นะครับ เราอยากได้ CC อันไหนเราก็ใช้อันนั้น หรือถ้าเราไม่อยากได้ CC เราเอาแค่ตัวเฉื่อยตัวนี้ก็พอนะครับ อัพถึงเฉื่อยก็พอ นี่อัพแค่ 3 อันพอนะฮะมาลายสิ้นนะครับ เราไปทางด้านซ้ายไปเลยนะครับ ด้านซ้ายดีสุดใบแล้วก็แปะควบคุมใส่ศัตรูแถมยิงหมู่เป็นเส้นตรงด้วยนะครับ ส่วนอันกลางเป็นยิงแรงๆใส่ศัตรูเป้าเดียวนะครับผมอันนี้ก็ไว้ใช้ปิดบอสปิด damage ได้ ส่วนอันที่ 3 ครับผมทางขวาสุด อันนี้จะเป็น ยิงใส่ศัตรูเป้าเดี่ยวนะครับทำให้ติดทรุดโทรมนะครับผมติด debuff เยอะมาก แล้วก็จะเป็นการปลดอาวุธศัตรูทำให้ตีธรรมดาไม่ได้ด้วยนะครับ ส่วนตัวคิดว่าด้านซ้ายดีที่สุดแล้ว ส่วนตรงกลางไม่แย่ครับ สามารถใช้ได้เหมือนกัน เอาไว้ใช้ตีบอส แต่มันใช้ mana เยอะนะ อาจจะต้องคำนวณดีๆนะครับผมอ่ะจบไปที่เรียบร้อยสำหรับคุณสมบัตินะครับ ถัดไปเราจะไปในส่วนของทักษะกันดีกว่า ทักษะนะครับผมเริ่มตั้งแต่แรกนะครับ ผมจะใช้ทักษะตัวนี้เลยครับ เริ่มมานักผจญภัยก่อนนะครับ ให้เราเล่นนักผจญภัยแล้วเลื่อนขั้นเป็นนักสำรวจนะครับผม แล้วจะเล่นนักสำรวจยาวๆไปเลยก็ได้ หรือจะย้ายไปเล่นนักลาดตระเวนก็ไม่ผิดนะครับ แต่ส่วนตัวคิดว่า เล่นนักสำรวจยาวๆแล้วย้ายมาเล่นนักธนู หรือว่ามาเล่น Dark Lancer ก็ได้ แต่ส่วนตัว cheer up ไปทางที่เล่นนักสำรวจยาวๆไปเลยก็ได้นะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนอีกทีคือตอนเป็น Dark Lancer แล้วนะครับ จะดูเก่งกว่าเยอะเลยนะ ส่วนตัวผมก็เล่นเป็นคลาสอย่างนี้ Dark Lancer แล้วมาดูดีกว่าว่า Dark Lancer ผมใช้อะไรบ้างนะครับ ในส่วนของทักษะ อันแรกผมใช้เร่งเวลานะครับผมซึ่งตัวเนี้ยทำจากเมืองลินดิสนะครับผมพอทำเสร็จให้พี่ออกไป map หนึ่งนะครับ มันก็จะมี quest ไม่ยุติธรรมอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ แล้วก็จะมี quest แด่ความงามมาให้เนาะ ถัดไปครับนั่นคือผันแปรพลังชีวิต ตัวนี้ก็ได้มาง่ายๆ น่าจะเป็นพลังมั้งผมจำไม่ได้ละ ถัดไปครับก็เป็นขัดเกลาอุปกรณ์แล้วก็กลยุทธ์การล่านะครับ อันนี้สร้าง barrier แล้วก็ใช้ตั้งท่าป้องกันประมาณนี้เลยสำหรับในส่วนของทักษะนะครับผม เอาละฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการสอนเล่น guide เบื้องต้นในการอัพ status นะครับ คุณสมบัติ mastery อุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็ทักษะ ส่วนอวตารม่วงนะครับ เราใส่อะไรได้เราใส่ไปเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นหน้าไม้หรือเปล่าพี่ตัวนี้ก็ได้ครับ ตัวไหนก็ได้ เราใช้แบบชิวๆไปเลยนะครับ หรือจะไปเล่นตัวฟ้าก็ได้ครับ ตัวฟ้าที่แนะนำก็จะมีตัวนี้แมน70นะครับ จริงๆก็แนะนำทุกตัวเพราะว่าตัวฟ้า status ค่อนข้างจะโหดนะครับ แถวล่างสุดนะ ไม่ใช่แถวบนนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ guide ของหน้าไม้ฉบับเบื้องต้นนะครับทำให้พี่เล่นเกมนี้ง่ายยิ่งขึ้น แล้วก็รู้แนวทางในการเล่นของตัวหน้าไม้มากยิ่งขึ้นเนาะถ้าอยากได้คอนเทนต์อะไรสามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าสงสัยตรงไหนสามารถ inbox เพจหรือว่าสอบถามมาที่ Discord ได้เหมือนกันนะ ส่วนวันนี้ผมพี่เดียว Channel ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ จะเป็นคลิปอะไรฝากติดตามกันด้วย ส่วนวันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ